โอ้โห100 ล้านเลยเหรอพี่ Declan rice นะครับว่าที่นักเตะอังกฤษค่าตัวแพงที่สุดในโลกนะฮะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยปืนใหญ่อาร์เซนอลได้คลั่งแล้วนะครับคลั่งแล้วระเบิดคลังของตัวเองนะครับควักเงินกว่า100 ล้านปอนด์นะครับบวกส่วนเสริมอีก5ล้านปอนด์นะฮะเพื่อที่จะยื่นไปสู่ขอ Declan rice นะครับแต่ความพีคกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับเวสต์แฮมนะครับยังมีทีท่าที่ยังเฉยอยู่นะครับไม่มีแบบรู้ร้อนรู้หนาวนะครับกับการยื่นข้อเสนอครั้งนี้ของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับซึ่งเวสต์แฮมเนี่ยได้บอกไว้เองนะครับว่าถ้าเกิด Declan rice เนี่ยไม่ถึง100ล้านอย่ามาคุยกัน นะแล้วอาร์เซนอลก็ยื่นมาแล้วนะครับ100ล้านปอนด์ตามที่สื่อได้ประกาศออกมานะครับแต่ทำไมเขายังเงียบอีกผมก็เลย รวบรวมมาให้นะครับน่าจะมีอยู่2เหตุผลนะครับที่ทำไมเวสต์แฮมถึงยังเฉยอยู่ได้อีกนะครับ ซึ่งสาเหตุแรกเนี่ยก็อย่างที่รู้กันเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยมีอยู่2ทีมฮะที่ยื้อแขน Declan rice เนี่ยสองข้างอยู่เนี่ยก็คือ1อาร์เซนอล2ก็คือเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมทริปเปิลแชมป์ปีล่าสุดนั่นเองนะฮะเพราะว่าถ้าจะบอกว่ามีใครกล้าที่จะทุ่มเท่าอาร์เซนอลเนี่ยหรือจะทุ่มมากกว่าเนี่ย ไม่มีอีกแล้วนะครับในเกาะอังกฤษนะครับนอกจาก เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นนะครับที่จะมาประมูลแข่งกับปืนใหญ่ได้นะครับอีกทีมนึงก็เชลซีแต่เชลซีเขาก็ล้นทีมไปหมดแล้วแล้วตอนนี้น่าจะกำลัง ฉุกละหุกกับการระบายนักเตะออกมากกว่านะเพราะคงไม่มาประมูลแข่งด้วยหรอกฮะก็มีอยู่2ทีมนะที่ตอนนี้ที่จะแข่งกันซึ่งเวสต์แฮมเนี่ยน่าจะรอดูครับว่าเรือใบสีฟ้าเนี่ยจะ เกทับไอ้หนุ่มปืนโตเนี่ยมาเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นศึกระหว่างไฮโซเมืองแมนแล้วก็ไอ้หนุ่มปืนโตนะครับว่าเขาจะไปเกทับราคาเนี่ยจนไปจบที่เท่าไหร่นะกับการสู่ขอ Declan rice นะครับแข้งพรสวรรค์ ที่แบบ10ปีมีครั้งนึงอ่ะหรือ20ปีมีครั้งนึงเลยของเวสต์แฮมเขานะครับเพราะว่านานๆจะขายได้ทีก็ขอเรียกราคาอังๆหน่อยแล้วกันนะฮะนั่นก็คือกรณีที่1นะครับส่วนกรณีที่2เนี่ยก็เหมือนกับ ที่อาร์เซนอลเคยยื่นมาก่อนหน้านี้ครับไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอแรกและข้อเสนอที่2ที่ถูกปัดตกไปนะครับเพราะว่ากันว่าเขาไม่ได้จ่ายก้อนเดียวนะเขาขอซอยย่อยเป็น5งวดหรือว่า4งวด5งวดอะไรก็ว่าไปนะครับโดยสมมุติว่า80ล้านใช่ไหมยื่นมา80ล้านขอผ่อนเป็นปีละเท่าไหร่ขอผ่อนเป็น ระยะเวลา5ปีอะไรเงี้ย80ล้านซอยย่อยไป5ปีและ100ล้านคราวนี้ก็คงจะเหมือนกันก็คือซอยย่อยไป5ปีอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นโครงสร้างการจ่ายเงินที่อาร์เซนอลใส่ไว้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งทางเวสต์แฮมก็ไม่ปลื้มอยู่แล้วครับเพราะเขาต้องการเงินก้อนเขาขอเดี๋ยวนี้เพราะว่าการที่เขาเสียจอมทัพกัปตันทีมคนเก่งของทีมเข้าไปเนี่ยเขาขอเงินเขาต้องการเงินก้อนเพื่อ ที่จะมาซื้อนักเตะเข้ามา เสริมทีมเดี๋ยวนั้นเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเขาไม่เอาแล้วครับที่ผ่อนจ่ายนะครับ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยก็เอาใจช่วยนะครับอยากให้เพื่อนๆมาเอาใจช่วยอาร์เซนอลกันนะครับให้ได้พี่ Declan rice ไปเถอะนะถ้าเกิดสุดท้ายแล้วยังไงจะต้องมี2ทีมเนี้ยที่จะได้พี่ข้าวไปเนี่ยขอให้เป็นอาร์เซนอลแล้วกันเพราะว่าถ้าเป็นเรือใบเนี่ยมันจะโหดเกินมันจะเก่งเกินไปนะมันจะแบบโอ้ย มันจะไปถึงไหนอะ <laughs> แค่นี้ก็จะไร้เทียมทานอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดได้ Declan rice ไปอีกเนี่ย จะไปเจาะเขาเข้ายังไงแหละครับทีนี้นะ มันจะโหดเกินไป ให้อาร์เซนอลได้ไปเถอะนะ ให้มันแบบเฉลี่ยความเก่งกาจไปบ้าง เฉลี่ยความโหดไปบ้างนะครับ ก็เอาใจช่วยนะฮะอาร์เซนอลขอให้ได้พี่ข้าวมานะครับ สู้นะ อย่าปล่อยให้เรือใบได้ไปนะครับ